ผักนอกเป็นจั่งใด กินเบิ่ง มันไม่ขม อร่อยอยู่ แซ่บเลยอยู่ เสียดายนะพี่น้อง กินผักนอกบ่เป็น อร่อยอยู่ตั๊ว หวานจ่อยๆ คือมาอ่อนงามแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู โอ้ย อ่อนสวยจังเลยทุกคน หวานกระดอพี่น้อง หวานหวาน กินเองธรรมชาติคือหวานคักแท้